สวัสดี สวัสดี ใครเข้ามาแล้ว นี่เลยค่ะ เข้าเรื่องเลยนะคะ ร้านเสริมสวยรัชนีกร ซาลอน ตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานซาบีน่ายโสธรนะคะ ยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่ม ราคาปกติไม่เกิน 2,000 นะคะ ราคาปกติไม่เกิน 2,000 นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 599 เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 599 เท่านั้นนะคะ ทำสีผม เปลี่ยนสีผม ปิดผมหงอก และทำไฮไลท์สีผมนะคะ ตอนนี้ราคาไม่เกิน 1,500 นะคะ ราคาไม่เกิน 1,500 นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 599 เท่านั้นนะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 599 เท่านั้นนะคะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ ตลอดทั้งปี ปี 64 ค่ะ ใครสนใจแวะมาเลยนะคะ แวะได้เลยค่ะ แวะได้เลยค่ะ ใครสนใจแวะเลยค่ะ หรือจะมาเที่ยวกัน ก็แวะได้นะคะ ประกาศอีกครั้งค่ะ ปิดไลฟ์แล้วค่ะ ร้านเสริมสวยรัชนีกร ซาลอน ตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานซาบีน่ายโสธรนะคะ ยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่ม ราคาปกติไม่เกิน 2,000 นะคะ ราคาปกติไม่เกิน 2,000 นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 599 เท่านั้นนะคะ ณ ที่นอตที่นี่ณที่นี่ ราคาลดเหลือ 599 เท่านั้นนะคะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ ตลอดทั้งปี ปี 64 ค่ะ ทำสีผม เปลี่ยนสีผม ปิดผมหงอก และทำไฮไลท์สีผมนะคะ ราคาปกติไม่เกิน 1,500 นะคะ ราคาปกติไม่เกิน 1,500 นะคะ ณ ตอนนี้เหลือ 599 เท่านั้นนะคะ ณ ตอนนี้เหลือ 599 เท่านั้นนะคะ ได้ตลอดทั้งปี ปี 64 ค่ะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ ใครสนใจกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ แวะมาเลยค่ะ แวะได้ค่ะ สาขาใหญ่ค่ะ คนที่บ้านขั้นใหญ่ รอไปทำอยู่ที่บ้านนะคะ คนที่บ้านขั้นใหญ่ทำรออยู่ที่บ้านนะคะ ได้ทั้งสองสาขาค่ะ จะปิดไลฟ์แล้วค่ะ ร้านเสริมสวยรัชนีกร ซาลอน ตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานซาบีน่ายโสธรนะคะ ยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่ม ราคาปกติไม่เกิน 1,000 ไม่เกิน 2,000 นะคะ ราคาปกติไม่เกิน 2,000 นะคะณตอนนี้เหลือ 599 เท่านั้นนะคะ ทำสีผมเปลี่ยนสีผม ปิดผมหงอก และทำไฮไลท์สีผมนะคะ ราคาปกติไม่เกิน 1,500 นะคะ ราคาปกติไม่เกิน 1,500 นะคะณตอนนี้ราคาลดเหลือ 599 เท่านั้นนะคะ ได้ตลอดทั้งปีปี 64 นะคะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ บ๊ายบาย พี่น้องป้องไปทุกคนนะคะ สนใจ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าข้ามโฆษณานะคะ บ๊ายบาย